ทุกคนนี่ฮะดีๆอพาร์ตเมนต์นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเดินไปอด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแหล่งอาหารการกินบริบูรณ์บริโภคว่าไงลูกไปไหนมาไปไหนมาลูกไปไหนมากครับนี่ฮะ ใชไหมแป้งพันผักหรอเขาเรียกอะไรนะแป้งพันผักผักพันหมูหมูพันผักอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันเป็นอาหารประจําจังหวัดอุดรดิตไปแล้วทุกคนนี่นะครับใครจะมาแถวนี้แถวที่พักไม่ไกลนะฮะจากไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลศารกางงานล้างศพนะทุกคน ใช่ไหมออกมาปั๊บทุกคนก่อนที่ฝนจะมางานลางศาสตร์จะได้ไปไหมวันนี้เดี๋ยวโชคดีที่เราไปถ่ายมาบ้างแล้วตอนกลางวันที่ผ่านมานะครับเดินมาจากรีสอร์ทนะฮะทาราอินรีสอร์ทนะฮะดีๆทารารีสอร์ทเออดีๆทาราอินรีสอร์ท,ออทารานะต้องเรียกให้ครบนะฮะทุกคนเดินมาประมาณ2กิโลประมาณอย่างนี้อ่ะนะฮะ ก็มาถึงที่นี่ได้ก็ได้เห็นบรรยากาศในเมืองอุตรดิตถ์เมืองรังส่าหวานต้นสักใหญ่เคีืนดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมืองพญาพิชัยดาบหักนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในนายทหารเอกสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีที่กอบกู้เอกราชสู้กับพมา่าจนดาบหักสิ้นชีวิตนะฮะซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษของนะฮะเมืองพิชัยนะฮะเมืองรับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละนะครับเวลาเราพูดจะต้องพูดให เอ่ยถึงทั้งรับแลและพิชัยนะศิลาอาจพภูนชื่อเมืองสําคัญสําคัญเนี่ยฮะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่าทําไมเอ่ยแต่เมืองพิชัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระยาพิชัยดับหักเนี่ยก็เป็นคนของจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละนะครับทุกคนไปเราไปป้อมแป้งพันผักผักพันแป้งอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราไปดูกันทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นหูกับเมนูของเมืองรับแลนะฮะแต่ตนแพร่หลาเป็นอาหารที่เรียกวก็สุขภาพ เป็นเมนูผักนะเอาง่ายๆเลยผักกับแป้งเป็นหลักนะครับทุกคนข้าวพันผักนะฮะเห็นไหมครับชื่อเรียกยากนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ขุนโอ้ยสวยทุกคนนกคุ้มสวยมากนะฮะข้าวพันผักนะฮะห้าฟุตทุกคนร้านป้อมข้าวพันผักอยู่ตรงไหนจ๊ะ อีก500ฟุตทุกคน450ฟุตโหยอุตรดิ์ดูสิทุกตรอกซอกซอยมีสเสน่ห์มีอาหารการกินซ่อนอยู่ทุกที่เลยทุกคนนะฮะ350ฟุตเห็นไหมห้ามเก็บมาริทุกคนให้เขาไปเวลาเขามาแอบเก็บเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ เอาเราออกทางเดิมนี่ทุกคนก็ถนนเส้นเดิมแต่เพีงเยงแต่เราอ้อมเข้ามาในซอยสามร้อยฟุตทุกคนเอดูนี่นี่ทุกคนดูสิต้นมะปรางอุ้ยชมพู่ขอสักลูกได้ไหมเนี่ยฝรั่งขอสักลูกสิลุงมันคือมันปิดหนอนไหมนี่ฮะคุณลุงจะเด็ดให้ทุกคน สวยเนาะอะไรนะครับฮะเอาข้างในให้เหรออ๋อ,อบ้านสวยจังเลยคุณลุงเนี่ยผมจะมากินอะไรนะข้าวพันผักร้านไหนก็ไม่รู้เอออยู่ตรงไหนนะไปนี้เนาะโอเคนี่ผมมาพักที่ดีๆดีาพาร์ทเมนต์ โอ้จะก,กดจะหยุดนะกดหยุดก,กดปุ่มผิดดูผิดกําลังถ่ายอยู่ก็นึกว่าหยุดกล้องแล้วพูดอะไรไปเมื่อกี้ต้องขอ <laughs> ไปนะจ๊ะนี่ร้านป้อมลุงเขารู้จักนะฮะทุกคนนี่ลุงกําลังเก็บให้เราหนึ่งลูกฝรั่างงามมากถนนสมานมิตรน,นะฮะทุกคนแต่จริงๆตรงนี้สีอุตราสีอะไรนะสีอุตรานอกเหรอนะฮะดูสิทุกคนโอ้ยคุณลุงขอบคุณมากให้สองลูกเลยเหรอ อ้พักคุ้มครองอุโชคดีจังเลยเนีผมพักตรงดีดีพาร์ตเมตนเนี่ยคุณลุงขอบคุณครับเดี๋ยวขอรับก่อนว้าเจอแล้วนี่ไงป้อมข้าวพันผักเห็นมเราหลอกให้เรียกผิดเรียกถูกจริงๆว่าชื่อว่าข้าวพันผักเมนูประจำจังหวัดของอุตรดิตถ์นะฮะทุกคนจ๋าี่เสียกไฟแดงที่บอกใช่ไหมฮะที่ทุกคนจะรู้ว่าเออถ้าไปทางนี้จะมีถนนคนดงคนเดินตลาดเยอะแยะฮะทุกคนนะฮะ มันต้องมาอุตรดิตถบ่อยๆนะจ๊ะทุกคนจะได้รู้นี่ครับป้อมพันผากถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้วป้อมพันผากทุกคนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ทุกคนร้านจ่างต่างมากทุกคน ดูด้าทานมากเป็นคนี่ทำเลทองมากๆโอ้ยทุกคนดูสิทำเลทองนีทุกคนเมนูข้าวพันผักนะฮะข้าวพันข้าวพันไม้ไม่ใส่พริกข้าวพันไม้พริกข้าวพันไข่หม้วนมีมีผักด้วยทุกคนของทอดก็มี ข้าวพันผักรุสุกี้ข้าวพันผักรสุกี้ไข่ดาวประมาณข้าวพันผักนะนี้เป็นของพื้นเมืองรับแรงเลยนะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี่คุณแม่มาเองเลยอันนี้คุณแม่ใช่ไหม ใช่ไหมเอ้กดแน่นตัวปองครับแลังเนี่ยปอง,บบอ,งอ่ะนี EP หนึ่งไปก่อนทุกคนจ้า